นี้จะมาขอรีวิวปฎิทิน จีน ว่าวันตรุษจีนตรงกับวันไหน ในปี สองห้าหกเจ็ด หรือ สองศูนย์สองสี่ วันที่หนึ่งวันปีใหม่ตรงกับวันจันทร์ แรมห้าค่ำเดือน หนึ่ง ปีเถาะ ปีเถาะนะครับ ปีนี้ปีเถาะ มาเริ่มกันเลย วันตรุษจีนตรงกับวันไหน ก่อนอื่นเราก็มาดูบัวชัวของ ตัวนี้นะครับ วันเสาร์ที่สามกุมภาพันธ์เป็นวัน ไหว้เหล่าเอี้ยะ หรือไหว้ส่งเสด็จเจ้าที่ขึ้นสวรรค์ วันศุกร์ที่เก้ากุมภาพันธ์ ไหว้สิ้นปี ก็คือ ไหว้ตรุษจีน คืนวันที่สิบ วันที่เก้า ไหว้รับเทพเจ้าโชคลาภ นะครับ วันนี้คือวันไหว้ตรุษจีน วันที่สิบคือวันเที่ยว แล้วมาดูปีกย่อย วันที่เก้า เวลาไหว้ ก็ตามนี้เลย วันที่สิบ วันตรุษจีน คือวันจ่าย จ่ายซองแดง ซองอั่งเปา หรือวันเที่ยว หรือวันที่เก้า วันที่เก้านี้คือวันไหว้ วันที่แปดคือวันจ่าย ก็ตามนี้เลย ง่ายๆ นะครับ ให้ยึดถือตามตัวนี้ แค่นี้ครับ วันตรุษจีน ตรงกับวันที่เก้า วันเที่ยวคือวันที่สิบ วันปีใหม่ของจีน ปฎิทินจีน สองห้าหกเจ็ด